กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ นี่คือศึกมวยสากลที่รวบรวมนักชกจากทั่วทุกมุมโลกครับ มาเจอกันเวทีนี้กับ The Fighter World Boxing นะครับคู่ที่ 3 ของรายการครับพิกัด 55.3 กิโลกรัมกำหนดการชกทั้งหมด 4 ยกด้วยกันครับ คู่นี้สนับสนุนโดยบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดนั่นเองนะครับ เอาละครับ ปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินครับ นักชกจากโคราชประเทศไทย Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner representing โคราช Thailand อดิศักดิ์ เกตเปียม นักชกวัย 21 ปีนะครับ จากโคราชนครราชสีมาประเทศไทย ทีมงานสิทธิ์ชานสิงห์ครับ เคยขึ้นชกบนเวที The Fighter เรามาแล้วนะฮะ อดิศักดิ์ เกตเปียม มาถึงมุมแดงกันบ้างนะครับ นักชกรายนี้เชื้อสายอังกฤษนั่นเองนะครับ มาจากเซาท์แฮมป์ตันและเคยแจ้งเกิดบนเวทีของ The Fighter เรามาแล้วนั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner representing Southampton, England Yuvraj Karia. นักชกวัย 17 ปีครับ 170 เซนติเมตรจากอังกฤษ Yuvraj Karia และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพรหมเมธจักรสุรักษ์ครับ
ครับมาถึงมวยคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้นะครับเป็นการชกระหว่างนักมวยจากอังกฤษนะครับยุวราชคาเรียเจอกับอดิศักดิ์เกตเปี่ยมนะครับนักชกไทย
ครับ ไอ้หนุ่มเซาท์แฮมป์ตันเจอกับหนุ่มโคราชครับ
ครับผม
โอ้คู่นี้น่าสนใจเลยนะครับ
คาเรียเนี่ยอายุ 17 ปีนะครับขณะที่อดิศักดิ์นี่ 21 เป็นแฟน Fighter นี่น่าจะยังจำคาเรียได้นะครับเคยชกออกตู้
ครับ
ของรายการมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับก็ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับ
รูปร่างนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ
ยุวราชอาจจะได้ส่วนสูงเพิ่มมาหน่อยครับ170นะครับ
ครับมาดูครับเริ่มปรีออกจากมุมนะครับยกแรก ครับมารูปร่างใช้ได้นะครับทางคาเรียยุวราช
เบอร์17จากเซาท์แฮมป์ตันครับ
ครับ
เวิสิตศักดิ์นี่173ครับ
ครับจากโคราชครับโคราชเจอเซาท์แฮมป์ตันครับ ครับเปิดเกมลุยเลยครับหนุ่มโคราช
ห นุ่มใต้เจอหนุ่มอีสาน
<laughs>
<laughs> อาจจะดูครับสายตา ประสบการณ์ก็ต้องบอกว่าทางด้านของอดิศักดิ์เนี่ยต่อยมาเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ
ครับ แม่แต่กางเกงสวยนะครับยุวราชนี่
ครับ
มีปักคราว
มีผู้ครับมีผู้
มีที่เอวนี่ปักคำว่าคราวด้วยครับคราวปริ้น
<laughs> ครับ ข้างหลังนี่ปรินซ์นะครับแม่ อดิศักดิ์เอาเลยครับอดิศักดิ์ใส่เลยครับ
อุ้ย ไม่สนครับ ไม่สนครับปริ้นไหนก็ไม่รู้ครับ เดินตัดลำตัวทีนึง
เน้นเลยครับเน้นเลย
ทางอดิศักดิ์นี่เปิดเกมลุยเลยนะครับไม่สนนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันจากไหนไม่รู้ครับ เดินชนไว้ก่อนครับ
ขู่เลยครับ
ครับ ยุทธคารินีชนะมา5ไฟต์รวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใคร
ครับ
ขณะที่อดิศักดิ์นี่ชนะ9ครับ เดินชนครับครับกลับมาเป็นทางคาเรียนี่ กลับมาเดินบ้างนะครับ ใส่จังหวะกระแทกยับ
นี่หลังจากเปิดเกมนี่เริ่มดักแทนแล้วนะครับทางด้านของอดิศักดิ์
ครับ อดิศักดิ์นี่มาหัวน้ำครับเปิดเกมลุยก่อนแต่พอเบียดไปเบียดมานี่กลายเป็นทาง ยุวราช กลับมานี่ครับใช้จังหวะแยบจังหวะกระแทกหมัดนี่ครับ เดิน นี่ครับใช้แยบใช้นี่ครับ เนี่ยโอ้ยโดนขวาไปทีนึง แหม
มีแล้วครับ มีได้เห็น ช็อตใหญ่ๆแล้ว
ครับ ยุวราชนี่น่าจะใช้สไตล์จังหวะฝีมือครับขณะที่ทาง อดิศักดิ์นี่ไม่สนครับขอหมัดหนักๆครับ
อดิศักดิ์นี่ประเภทมวยบู๊ดุดันนะครับดูจากทรงแล้วนะครับ
ครับ ใช่เนี่ยโอ้ยบวกด้วยครับอ้าว ยังไงครับมีเอียงเหมือนกันครับยุวราช อดิศักดิ์นี่แหมขอหมัดเด็ดนี่ครับขอหมัดเด็ดๆครับแหมมีล็อกคอด้วย
ท้าชนเลยครับท้าชนเลยครับ
ครับ
ยุวราชนี่ แกพยายามแทงซ้ายนำไปก่อนนะครับ
ครับใช้แยบใช้นี่ครับใช้จังหวะฝีมือนะครับ สไตล์บ็อกเซอร์ครับทางยุวราชนี่ อุ้ยแหมครับหมดยกแรกครับ
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราเสือ 11 ตัวจำกัด
ครับมาดูภาพช้ายกที่แล้วนะครับ
ครับโอ้โหเนี่ยครับ ยุวราชนี่ ขยันล้วงนะครับ
<laughs>
แต่ว่าทางด้านของอดิศักดิ์ก็แลกตลอดครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวครับของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราครับใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมขอบคุณมานูแชมพูครับครีมนวดผมคำดีควายครับผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์สั่งซื้อได้ที่ช้อปปี้ลาซาด้า แหมยกที่แล้วนี่ทาง ยุวราชนี่พยายามจะใช้จังหวะฝีมือครับแต่ว่านี่ครับอดิศักดิ์แกไม่สนครับขอทิ่มหนักๆอืม
ครับ ใช้คำว่ามวยมุดได้ไหมครับมุดก็ไปใส่ก่อนเลยครับ
<chuckles> ใช่ครับขอโป้งเดียวปิดบัญชีครับ
คือมันเป็น
อืม
จังหวะใครจังหวะมันด้วยนะครับ
ครับ
ยุวราชจดจดจ้องจ้องครับพลาดสายตาทีนึง <laughs> อาจจะมีโดนครับ
อืม นี่ครับ
อดิศักดิ์ก็ต้องระวังนะครับ
ใช่ครับช่วงชกดูเยาวราชดูได้เปรียบครับ
ได้เปรียบครับ
ยาวกว่าเนี่ยโอ้เนี่ยแต่ขอหนักๆแบบนี้ครับ
อุ้ย อะไรครับ พอโดนไปมันก็มั่นใจขึ้นนะครับอดิศักดิ์เนี่ย
อืม ครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับมาโอ้ยซ้าย
เนี่ยครับ อ้าวอุ้ยอ้าว อ้าวอ้าวแต่อย่าอุ้ยเอาครับล้วงลำตัวไม่ยอมให้กอดด้วยครับอดิศักดิ์ กรรมการต้องสั่งเบรกครับ แม่ดุจริงๆครับอดิศักดิ์
อาจจะเปลี่ยนเกมแพลนครับ4ยกกะจบก่อนหรือเปล่าครับ
อืม อืม ใช่ครับสี่ยกแบบนี้นี่ต้องชิงทำก่อนครับ
ไม่ได้ดึงจังหวะนานได้นะครับ
ครับ
แต่ยุวราชสถิติเขาก็ถือว่าชัดเจนนะครับชนะมารวดครับ
ครับ แต่ไฟต์นี้นี่งานหนักเลยครับเพราะดูเกมจนถึงตอนนี้นี่อดิศักดิ์ยังกดดันได้อยู่นะครับ
นี่ครับ มุดหลอกมุดเข้าออกรอจังหวะยิงครับ
ครับ จังหวะแยบของทางยุวราชเองก็ทำให้อดิศักดิ์ก็ต้องอุ้ยขวามาอีกทีหนึ่ง
อุ้ย เกือบครับหลบได้นิดเดียวครับโอ้ถ้าเต็มเต็มนี่มีไปเหมือนกันนะครับ
<chuckles> อืม โอ้โหต่อยน่ากลัวครับอดิศักดิ์ ยุวราชเจอแบบนี้นี่แหมงานหนักเลยครับ
นี่ครับตั้งการ์ดมองลอดช่องไปก่อนครับตอนนี้
ใช่ครับแยบได้แยบไปครับ ยืนยกการ์ดสูงแล้วก็เดินดันเลยครับ ขวามาซ้ายไม่ถึงโอ้โห
มาเป็นชุดครับ
ใช่ครับ แหมถ้าแม่นกว่านี้นี่น่ากลัวครับอดิศักดิ์
ถือว่ายุวราชยังตาไวนะครับมีหลอกมีหลอกครับ
มี ขยับหลอก มีขยับหลอกแหม
แหมร้ายจริง
ยุวราชสะดุ้งเหมือนกันครับ
ๆมีฮึบเลยครับเมื่อกี้ <laughs> เอาครับยุวราชเอาไงดีครับจะสวนก็ไม่กล้าแล้วครับตอนนี้
อืม อ่า มีกวักมือและท้าทายด้วยครับทางอดิศักดิ์ครับเดินกดดันต่อ อืม แย็บอย่างเดียวไม่พอแล้วครับยุวราชดูแล้วต้องออกอาวุธเยอะกว่านี้แล้วครับ
เมื่อสักครู่เหมือนจะมีโดนซุกไปนิดนึงครับ
อืม
ทิ้งขวาไปของอดิศักดิ์เลยครับ
อืม จะมาชกแบบคุมเกมนี่น่าจะ
ไม่
กินยากครับ เนี่ยครับแย็บไม่พอจริงๆครับยุวราช
อดิศักดิ์ไม่ให้คุ้มด้วยเลยครับ
ครับต้องมีขวาแบบนี้ครับ พอดูแล้วแย็บนี่ ยุวราช โอ้ยโดนขวาอีกทีหนึ่ง หมดยกที่2ครับพักสักครู่ครับ
มาโนแชมพูและครีมนวด มีจำหน่ายที่ CJ Shopee Lazada
เอาครับนี่เป็นไฮไลท์ในยกที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเข้าสู่ยก3นะเดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับต้องขอขอบคุณครับมโนโปรวิสกินเดียบริษัทแหลมทองการแพทย์นะครับแอนซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวครับเอาแล้วครับมาแล้วครับอดิศักดิ์ ไม่ให้รอไม่ให้นับไม่เอาแล้วครับยุวราชสวนยับเลยครับอู้มาเป็นชุดครับยกนี้
<laughs> ก็ต้องบอกว่าทางยุวราชเองก็ต้องมีอาวุธเยอะกว่านี้ครับก็ดูครับรูปเกมของทางอดิศักดิ์เองไม่กลัวแล้วครับ หมัดแย็บหมัดคุมจังหวะของยุวราชนี่ทำอะไรทางอดิศักดิ์ไม่ได้นะครับ
ครับ
โอ้โหเขย่าเขย่าเข้าหาครับมั่นใจเลยครับทางอดิศักดิ์
คือยุวราชเองจากคุมเกมก็กลายเป็นคุมไม่อยู่ครับแล้วมันกลายว่าต้องมาเร่งเองด้วยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ครับคือกดดันไม่ได้ครับพอจังหวะคุมเกมของยุวราชกดดันอดิศักดิ์ไม่ได้เนี่ย
อย่างนี้
ทำให้อดิศักดิ์นี่มีจังหวะออกหมัดสวนหนักๆหลายครั้งแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าอดิศักดิ์ว่าเขาเป็นคนที่ชอบเดินเกมบุกก่อนนะครับ
ใช่
นี่ครับ
นะชก4ยกแบบนี้นี่แม่
เร่งได้เร่งก่อนครับ
ใช่ครับออกสตาร์ทนำไปก่อนนี้ได้เปรียบ
ใช่ครับ
อุ้ยลูกนี้สวยครับ
อุ้ย เต็มเต็มครับ
อ้าวยังไงครับอดิศักดิ์มีซึมเหมือนกันอ้าวโดนอีกทีนึง
โอ้โห
โอ้โหโดนลูกนี้ซึมแล้วเอานิ่งแล้วเอาอ่ะ
ขา โอ้
กดซ้ายสวนมา
ขาไปแต่แขนอยู่ครับ
อ้าวโอ้ย
เอามาครับ
แหมมี
เสียง แน่นจริงๆครับเมื่อสักครู่
ใช่ครับโดนเต็มๆครับเอาครับโอ้โหซึมไปเหมือนกันครับทางอดิศักดิ์ครับโดนบวกขวาลูกเมื่อสักครู่ หมัดเนี่ยจะพลิกเกมหรือเปล่าครับ
เริ่มช้าลงชัดเจนครับเนี่ยครับ
โอ้โห อดิศักดิ์ มีขยับหลอกมีขยับหลอก
มา
ยังไงครับอดิศักดิ์อ้าวนิ่งไปเลยครับตอนนี้ แม้แต่ทางยุพราชที่พอ ต่อยได้ก็ไม่ต่อเนื่องใช่ครับจริงๆต้องเร่งต่อนะครับนี่ครับเพราะตอนนี้เนี่ยอดิศักดิ์แกยืนนิ่งไปแล้ว
ไม่เร่งต่อครับ คือต้องกดให้จมนะครับ
ใช่ครับแต่ว่ายุวราชเองก็ไม่ได้เร่งเกมด้วยครับ
ระวังครับไปช้านี่โดนก่อนขึ้นมานี่เอาไปกด
อ้าว ไม่ เริ่มโมโห <laughs> อดิศักดิ์โมโหครับโดนกด นี่ครับพอไปเปิดโอกาสให้อดิศักดิ์ฟื้นแบบนี้นี่แม่
ต้องระวังครับ
ใช่ครับเนี่ยครับแต่ว่าขวายังเข้าอยู่ครับเนี่ยเควียงหมัดมาเลยครับทางอดิศักดิ์ โอ้โหยังไงครับ โดนขวาโอ้ยโดนเหมือนกันครับ
เอาละครับ
โดนคนละทีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ความเหนียวเลยครับใครจะเหนียวกว่ากันครับ
ครับก็แทกเยียบไปครับ ความจริงก็ต่อยแม่นนะครับทางยุวราชแต่ออกหมัดน้อยไปครับ
คือไปใช้เชิงมากกว่าที่จะย้ำนะครับ
ใช่ครับ ขวานี่เข้าเต็มๆเลยครับ ครับอดิศักดิ์พยายามจะ พลิกกลับมาได้ครับยกนี้ขวาโดนอีกแล้วครับ
เหมือนจะเริ่มฟื้นนะครับอดิศักดิ์
ยุวราชเองแหมอย่างที่บอกครับพอต่อยได้แล้วแกไม่ต่อเนื่องครับ เปิดโอกาสให้อดิศักดิ์
น่าจะถอยเยอะนะครับ
เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ฟื้นครับ ครับหมดยกครับ
เอา
สนับสนุนโดย สบู่สกินเดียว ผิวสะอาดสดชื่น แอนตี้แบคทีเรีย ของแหลมทองการแพทย์
มาดูภาพช้ายกที่แล้วครับนี่ครับกดขวาลูกนี้ครับ โอ้โหทางยูราครับต่อยได้ดีนะครับยกที่แล้วมีจังหวะทิ่มขวาทำเอาอดิศักดิ์ซึมไปเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ต่อเนื่องครับ
เนี่ยครับกลับไปฟื้นได้ด้วยยกนี้ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวดูอดิศักดิ์จะต้องเร่งเหมือนกันนะครับ
ครับเหมือนจะชิงดำนะครับคู่นี้มาดูครับยกสุดท้ายใครจะทำได้ดีกว่า อดิศักดิ์ยังเดินต่อเนื่องอยู่ครับ ยุวราชเองก็วนออกข้างครับกระแทกยับเหมือนเดิมครับ
ครับ
คอยชกคุมเกมคุมจังหวะ ครับทิ่มลำตัว แหมอดิศักดิ์นี่ยกที่แล้วไปพลาดนิดเดียวครับโดนเข้าไปครับ เกมพลิกเลย ครับพยายามจะเดินกดดันต่อครับ โดนจิ้มซ้ายไปครับ ทิ้งขวาไม่ถึงครับ ยุวราชเองไม่ปะทะแล้วนะครับ โอ้ขวามาอีกทีหนึ่ง แยบอีกทีหนึ่งโอ้โหกลายเป็น เดินเข้าทางยุวราชเลยครับทางอดิศักดิ์
นี่โอ้โหคือถ้าเดินไม่มีการออกหมัดไม่ได้อะไรนะครับอู้แต่เคลี้ยงอะไรก็ไม่โดนครับ
ใช่ครับคือจะไปหวังหมัดแบบนี้นี่แหม
ยากนะครับ
กลายเป็นยุวราชนี่ดักต่อยได้ง่ายครับตอนนี้กลายเป็นยิ่งเดินยิ่งโดนนะครับตอนนี้อดิศักดิ์
นี่เวลาเขารู้สถานการณ์ตัวเองนะครับได้เปรียบก็รอแทงรอสวนอยู่แล้วครับ
ครับ นี่ครับ จะทิ้งหมัดแบบนี้หมัดเดียวโอ้โหโดนกรรมการต้องเตือนครับต่อยจากด้านหลัง
โอ้ยแม่แต่ว่าโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ
ถากไปนิดนึงครับไม่โดนครับ
มีแต่เสียงครับแต่ไม่ได้ผลครับ
ใช่ครับ หมดแรงหรือเปล่าครับอดิศักดิ์โอ้โห
โอ้แต่หน้านี่เริ่มแดงแล้วนะครับ
แดง โดนแย็บเข้าไปเยอะๆครับโดนย้ำเข้าไปที่เดิมนี่ครับ
นี่ครับ
แย็บเข้าเกือบตลอดครับตอนนี้ โอ้กลายเป็น มาแผ่วในช่วงปลายนะครับอดิศักดิ์
คือยกที่3ไปโดนดอกใหญ่ด้วยเลยครับเต็มหมัดขวาของยุวราชนะครับ
นี่ครับเนี่ยครับ
นี่ครับ
จังหวะจะเดินอย่างเดียวครับแต่เดินแล้ว ออกหมัดไม่เยอะนะครับ ทำให้คู่สู้นี่จับทางได้แล้วก็กลายเป็นโดนยุวราชแย็บ แย็บจนหน้าตานี่แดงเถือกไปหมดครับเนี่ยครับจะมีหมัดขวามานานๆทีแบบนี้ครับ แต่มันน้อยไปครับ
นี่ครับแล้วเขากันได้หมดนะครับยุวราชเนี่ย
ใช่ครับ
กาดไม่มีตกนะครับแล้ว
ครับ
โอ้โหเอาครับ มาครับมาครับยังสู้ครับ
ครับพยายามจะเร่งครับโอ้แต่ออกหมัดวืดวาดเลยครับตอนนี้อดิศักดิ์
เก็บไว้30วิไหมครับ
<chuckles>
<laughs> เอาจะหมดแล้วครับ หมดนี่หมายถึงแรงนะครับ <laughs>
ใช่ โอ้ โอ้กลายเป็นยุวราชหลอกต่อยเลยครับตอนนี้ โอ้เกมมันไปพลิกในยกที่3เนี่ยครับ
แผ่วชัดเจนนะครับตอนแรกสูสีอยู่นะครับ
ใช่ครับ โอ้กลายเป็นโดนยับ รับยับอย่างเดียวครับโอ้ขวามาอีกทีหนึ่งครับมีบวกซ้ายทีหนึ่ง แต่มาแค่หมัดเดียว หมดยกครับ <chuckles>
มองแบบคาใจเล็กๆครับ
<chuckles>
<laughs> แต่จบแล้วนะครับ 4ยกเดี๋ยวรอรวมผลคะแนนครับ
อะฮะ
ดูไฮไลท์กันหน่อยครับนี่จริงๆแล้วก็มี
อืม มีบวกอยู่ครับ
ฝั่งเข้าไปแบบที่หน้าเขาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับคือจังหวะมีจังหวะต่อยเข้าครับแต่ว่ามันมาทีละหมัดครับ
คือ
ทำ
มันไม่มาต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับความต่อเนื่องไม่มีครับทำให้ทางยุวราชยืนอยู่ได้ แล้วก็เขาจังหวะคุมเกมคุมออกหมัดแย็บได้อย่างแม่นยำแล้วก็ออกเยอะกว่า แต่
อดิศักดิ์นี่ไปวืดวาดเยอะหน่อยครับ
อืม ใช่ครับแต่ก็ต้องดูครับกรรมการตัดสินอย่างไรเพราะว่าในช่วง2ยกแรกเนี่ยทางอดิศักดิ์เองก็ถือว่าทำได้ดี
ครับ
จบไปแล้วเรียบร้อยอีกหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับแหมถือว่าเป็นคู่ที่สนุกเลยทีเดียวนะครับนักชกไทยเจอกับนักชกจากอังกฤษนั่นเองนะครับและผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อยครับ The winner by unanimous decision Red corner Yuvraj Karia from Southampton England เป็นฝ่ายเอาชนะครับอดิศักดิ์เกตเปี่ยมจากประเทศไทยไปแบบเอกฉันท์ทั้ง 3 เสียงนั่นเองนะครับและในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญนะครับโปรโมเตอร์เอียงครับทวีสิน เหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับนี่มอบเหรียญผู้ชนะ The Fighter ให้กับ Yuvraj Karia Congratulations แล้วก็เป็นกำลังใจกับอดิศักดิ์เกตเปี่ยมด้วยนะครับวันนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกับ Little Bell ครับผู้ผลิตจำหน่ายพานเงินพานทองโดยคุณเบญศรีติยาพงศ์พิทักษ์ครับ081 874 0060 ครับก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูอร่อยแซ่บเสด็จ 11 กะโหลกต้นตำรับเกี๊ยวอบต้มยำครับโทร 088 242 9654 นะครับ